ทักษิณสักการะครูบาศรีวิชัยกลุ่มเสื้อแดงภาคอีสานรอต้อนรับอบอุ่น ทักษิณสักการะครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนากลุ่มเสื้อแดงภาคอีสานรอต้อนรับอบอุ่นก่อนขึ้นรถไปวัดพระธาตุดอยสุเทพ วันนี้ 15 มีนาคม 67 เมื่อเวลา 8:30 น.นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายพานทองแท้ชินวัตรนางสาวพินทองทาชินวัตรนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และหลานๆเดินทางมายังอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยบริเวณเชิงดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยโดยมีกลุ่มเสื้อแดงจากภาคอีสานมาถือป้ายรอต้อนรับขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกอบจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาให้การต้อนรับท่ามกลางการ ดูแลรักษาความปลอดภัยจากตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ หลังนายทักษิณเดินทางมาถึงกลุ่มคนเสื้อแดงได้เข้ามาต้อนรับ โดยมีหญิงสูงอายุคนหนึ่งคุกเข่าลงและก้มกราบนายทักษิณจึงบอกให้หญิงคนดังกล่าวยืนขึ้นมา จากนั้นมีพระสงฆ์มอบเครื่องรางให้ส่วนชาวบ้านที่มารอต้อนรับก็มอบกระเช้าของฝากให้นายทักษิณจากนั้นนายทักษิณได้นำดอกไม้ธูปเทียนกราบสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาพร้อมนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองคล้องที่องค์ครูบาศรีวิชัยเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังสักการะครูบาศรีวิชัยแล้วนายภูพิชิตช่วยบำรุงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยได้รายงานเกี่ยวกับการปรับภูมิทัศน์อนุวารีครูบาศรีวิชัยการเพิ่มปริมาณน้ำของน้ำตกห้อวยแก้วและการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าต้นน้ำดอยสุเทพปุยจากนั้นนายทักษิณและครอบครัวได้ขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางต่อไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ เปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจในตลาดโลกใหม่เปิดตัว Enterprise Thailand ขับเคลื่อนการทูตเชิงธุรกิจและความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับนานาชาติ เปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจในตลาดโลกใหม่ เปิดตัว Enterprise Thailand ขับเคลื่อนการทูตเชิงธุรกิจและความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับนานาชาติ กรุงเทพมหานครประเทศไทย 5 มีนาคม 2567 Enterprise Thailand โครงการธุรกิจระดับโลกที่ส่งเสริมการทูตเชิงธุรกิจและความร่วมมือทางเศรษฐกิจได้เปิดตัวงานเสวนาทางธุรกิจ Enterprise Thailand Forum 1 2024 Opening Chapter Unlocking the Great Untapped Opportunities ณ The Great Room ภาคเซเลมอย่างเป็นทางการโดยมีบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญจากหลายภาคส่วนอาทิสถานทูตหน่วยงานของรัฐภาคธุรกิจและสถาบันการศึกษากว่า 100 ท่านเข้าร่วมงาน ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เปิดตัว Enterprise Thailand โครงการที่สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจไทยในเวทีระหว่างประเทศ คุณเบนไรวินเกียรติกรกุลผู้ร่วมก่อตั้งและ partner บริษัท Mary Consulting Group และกรรมการบริหารของ Enterprise Thailand กล่าวในขณะที่ประเทศต่างๆตื่นตัวเรื่องการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าเดิมเราเชื่อมั่นว่าเวทีของเราจะมีบทบาทเล็กๆในการผลักดันและขับเคลื่อนการค้นพบโอกาสใหม่ๆในตลาดใหม่ๆภูมิภาคใหม่ๆส่งเสริมการแลกเปลี่ยนไอเดียและประสบการณ์ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงตลาดทั้งขาเข้าและขาออกอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาทั่วโลก ภารกิจของ Enterprise Thailand ในการขับเคลื่อนการทูตทางธุรกิจประกอบด้วย การจัดกิจกรรมและการประชุมที่สร้างผลลัพธ์และเชื่อมโยงธุรกิจไทยกับพันธมิตรระดับโลก การให้ข้อมูลการวิจัยและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับแนวโน้มและโอกาสทางธุรกิจที่เกิดใหม่ การให้บริการฝึกอบรมและให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับภาคเอกชน Discovering New Global Opportunities เปิดโอกาสการค้าการลงทุนระดับโลก เอกอัครราชทูตจากประเทศโมร็อกโก และผู้แทนจากสถานทูตไนจีเรียคาซัคสถานเปรูและอินโดนีเซียได้ให้เกียรติอัปเดตข้อมูลโอกาสทางธุรกิจในตลาดโลกใหม่เจาะลึกศักยภาพและเทรนด์การค้าในกลุ่มประเทศเป้าหมายและกลยุทธ์การเข้าถึงตลาดโลกใหม่ Thailand's Global Readiness Support for Inbound and Outbound Businesses ความพร้อมของประเทศไทยในการดำเนินธุรกิจระดับโลก ปิดท้ายด้วยการเสวนาเรื่องความพร้อมของประเทศไทยในการดำเนินธุรกิจระดับโลกพร้อมข้อมูลเชิงลึกจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐและผู้นำภาคธุรกิจและในช่วงสุดท้ายภายในงานมีกิจกรรม Networking ที่ทาง Enterprise Thailand ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารผู้ประกอบการที่มาร่วมงานพบกับทางสถานทูตแต่ละประเทศหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการต่อยอดทางธุรกิจต่อไป เกี่ยวกับ Enterprise Thailand Enterprise Thailand โครงการพัฒนาความร่วมมือทางธุรกิจระดับนานาชาติที่ร่วมก่อตั้งโดย Merry Consulting Group MCG ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจและการสื่อสารเชิงกลยุทธ์และนโยบายต่างประเทศเชี่ยวชาญด้านการเข้าสู่ตลาดและบริษัทเจริญสุขคอร์ปอเรทกรุ๊ปจำกัด CCG บริษัทผู้เชี่ยวชาญการออกแบบประสบการณ์ด้านแบรนด์และการตลาดและด้วยเครือข่ายที่ปรึกษาพันธมิตรทั่วโลกของพวกเราและความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างสถานทูตหน่วยงานภาครัฐและสมาคมต่างๆนั้นเป็นส่วนสำคัญที่เชื่อมโยงความสำเร็จด้านการค้าการลงทุน และการกำหนดอนาคตความร่วมมือในระดับนานาชาติต่อไปสถานทูตภาครัฐภาคธุรกิจหรือผู้ที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมของ Enterprise Thailand ได้ทาง www.enterprisethailand.org หรือ contact@enterprisethailand.org